อาจังเซบีบีอ้าวมาแล้วเหรอ กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ สวัสดีนะฮะเรามาอยู่กับ DHO หรือ DR One Heart กันเนาะ วันนี้เรามาเล่นแมป บิน ล่อนนะฮะล่อนไก่แล้ววันนี้ประมาณว่าล่อนไก่ประมาณนี้ปุ๊บ แมวอะไรประมาณนี้นะฮะนะ 0.17เข้ามานี่เป็นแบบที่อยากเล่นอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ เปิดมานะฮะก็จะมีเตียง กับไอ้ปีกนะฮะไม่ใช่แล้วนะฮะจริงๆไม่มีเตียงหรอกเตียงไอ้นี่ต่างหาก เอาไปเซฟนะฮะนี่ ผู้สร้างนะฮะก็อ่านไม่ออกเช่นเคยเพิ่มเติมความเฟี้ยวนะฮะ นี่ก็ทวีปของ @anime crafting Facebook นะฮะก็อ่านไม่ออกเนาะ YouTube นะฮะก็ไปติดตามเขานะฮะไม่ใช่เรื่องตูนะฮะ ก็ Play on อ่ะ โอเค โอเคยอมโอเคก็ได้ โอ้แล้วอ่ะ มา นี่ ใช้ปีกห้ามทุบบล็อก เล่น ขอให้สนุกในการเล่นนะฮะ มานอนกันก่อนดีไหม เห็นไหมเนี่ยอยากให้ชีวิตจริงเป็นบ้างนะแบบ นอนแล้วตื่นมาเฮ้ย นอนตื่นมาแล้วฝนมันหายอะไรประมาณนี้อยากให้เป็นบ้าง เราไปนอนนู่นกันเลยดีกว่าปุ๊บปุ๊บมา ช่วงแรกๆมาโอเค นี่เอ้ยวูเกือบไปแล้ว เซฟฮะ Oh my god มันยากมากเลยนะว้าว ว้าวเอ้ยอ้าย โอ เคต่อปั๊บ ไปแล้วครับฟ้า มาฟ้า วู้ แล้วก็ทำเซตนะฮะ เซต 1330โอเคนอนสิครับรออะไร โอเค แป๊บไปแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย Oh my god โอเค แป๊บไปแล้วครับ เฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย เอ๊ะ ปีกพังแล้วมั้งยังไม่พัง ทำไมมัน <laughs> บินลงมั่งแล้วกันว้าวแผลก โอ้ จุ๊บเอ้า อะไรวะเนี่ย โอ้แสดงถึงความกากเอ้า เมื่อกี้กด W แล้วนะ ไปแล้วครับ เอ๊ะ เมื่อกี้กด W แล้วนะทำไมมันเมื่อกี้กดกระโดดแล้วนะปรับ โอเค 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 เฮ้ย เฮ้ย ดีนะมันบักขึ้นมาให้ ไม่งั้นตาย ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยเนาะก็นั่งอยู่ตรงแอร์นั่นแหละ ไม่ไปไหนร้อน กระโดดปุ๊บ เฮ้ยทำไมมันตายหลายรอบจังวะ ไหนดูดิอันนี้ง่ายปุ๊บแป๊บ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า แปะ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเลี้ยวลงมาเลี้ยวลงมาเฮ้ย ฮู้ อันนี้ก็เล่นซ้ำกับแมปคนอื่นนะฮะ หลายๆช่องเลย โอเค นอน โอเคปุ๊บแปะ ด่านสุดท้ายแล้วเฮ้ยเฮ้ย แม่ เยี่ยมยอดจริงๆเยี่ยมยอดจริงๆ เยี่ยมยอดแบบจีๆฮะ ปุ๊บแปะ ไปแล้วครับ เลี้ยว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 เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยอ้า เอ๊ ผ่านแล้วเว้ย ครับบาย ขอบคุณที่เล่น นี่ให้ มันเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายวะ ก็อยากกลับแบบ สุคตินะฮะ โดยการปุ๊บ ว้าวไปแล้วจ้าจบแบบเท่ๆ